สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ขณะนี้ทุกท่านกำลังรับฟังพอดแคสต์ประวัติศาสตร์จี๊นจีน อี พี ที่สี่ โดย Arsom Siam-จีนวิทยาครับ ผมบิวเป็นผู้บรรยายในครั้งนี้ครับ สำหรับหัวข้อในวันนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านย้อนดูเรื่องราวความเป็นมาคร่าวๆของฉิน ดูจากภาพปกนะครับ เชื่อว่าหลายท่านเนี่ยที่กำลังฟังอยู่น่าจะพอคุ้นเคยกับบทเซี่ยงเส้าหลงของกู่เทียนเลอร์จากละครโทรทัศน์ฮ่องกงเรื่องเจาะเวลาหาจิ๋นซีกันอยู่บ้าง ซึ่งเหตุผลที่เลือกภาพนี้มาเป็นภาพปกเนี่ยก็อยู่ที่ความชอบในละครโทรทัศน์เรื่องนี้ล้วนๆเลย แต่ว่าวันนี้นะครับผมจะไม่ได้พูดถึงจิ๋นซีฮ่องเต้โดยตรง แต่จะเป็นเรื่องราวของฉินนครธรรมดาธรรมดาในสมัยราชวงศ์โจวสู่รัฐฉิน จนในที่สุดได้กลายเป็นจักรวรรดิฉิน และเป็นราชวงศ์ที่รวบรวมแผ่นดินจีนให้เป็นปึกแผ่นได้ครั้งแรกในประวัติศาสตร์จีนครับ ประวัติศาสตร์จีนบันทึกไว้ว่าบรรพบุรุษดั้งเดิมของผู้ปกครองรัฐฉินมีนามว่าปัวอี้ ได้รับพระราชทานนามสกุลอิงจากกษัตริย์ชุน เพราะได้สร้างผลงานอันโดดเด่นในการมีส่วนร่วมช่วยแก้ไขปัญหาน้ำท่วมให้แก่ราษฎร ในเวลาต่อมาครับ ชนรุ่นหลังของตระกูลอิงนามว่าเฟยจื่อ เป็นผู้มีฝีมือในการเลี้ยงม้ามาก จึงได้รับพระราชทานที่ดินแถวฉินกู่จากโจวเซี่ยวหวังกษัตริย์แห่งราชวงศ์โจวตะวันตก อันเป็นที่มาของชื่อเรียกดินแดนแถบนี้ว่านครแห่งฉินครับ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ปีก่อนคริสต์ศักราชครับ แผ่นดินตกอยู่ในความวุ่นวาย เจ้ารัฐแต่ละรัฐก็ต่างรบกันเพื่อแย่งชิงความเป็นใหญ่ และที่แย่ไปกว่านั้นก็คือ ราชสำนักโจวตะวันตกยังถูกคุกคามจากชนเผ่าที่มีถิ่นอาศัยอยู่ทางตะวันตก จนบ้านเมืองเนี่ยตกอยู่ในภาวะระส่ำระสาย และในการศึกนี้เอง ฉินเซียงกงผู้สืบตระกูลอิงได้สร้างผลงานในการสู้ศึก ทั้งยังอารักขาโจวผิงหวัง ราชทายาทของราชวงศ์โจวตะวันตกอย่างใกล้ชิดระหว่างการอพยพย้ายเมืองหลวง จนพระองค์ทรงไว้วางพระทัยและแต่งตั้งให้เป็นเจ้าผู้ครองนคร พร้อมทั้งได้พระราชทานอำนาจมากมายให้ปกครองนครฉิน ภายหลังโจวผิงหวังสถาปนาราชวงศ์โจวตะวันออกขึ้น เจ้านครนับร้อยต่างก็สะสมไพร่พล แย่งชิงพื้นที่และแยกตัวเป็นรัฐน้อยใหญ่ นครฉินจึงพัฒนาขึ้นเป็นรัฐฉิน ครอบครองพื้นที่บริเวณตะวันตกเฉียงใต้ของลุ่มแม่น้ำฮวงโห ซึ่งนักวิชาการจีนนะครับก็ต่างเห็นพ้องต้องกันว่า นี่ก็คือจุดเริ่มต้นที่รัฐฉินได้ถือกำเนิดขึ้นเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์จีนเลย ในภาวะสงครามแบบนี้นะครับ มีเพียงผู้แข็งแกร่งเท่านั้นที่จะอยู่รอดต่อไปได้ ฉินได้เปลี่ยนแปลงจากรัฐเล็กๆที่มักจะถูกข่มเหงรังแกจากรัฐอื่น ผ่านการพัฒนาเศรษฐกิจ การเมืองและสังคมด้วยการเร่งรัดปฏิรูปทุกด้าน จนพังงาดขึ้นเป็นหนึ่งในรัฐมหาอำนาจทั้งเจ็ดแห่งยุคจ้านกัว และเรืองอำนาจถึงขีดสุดด้วยการรวบรวมรัฐใหญ่ทั้งหกเข้าด้วยกัน ก่อตั้งเป็นจักรวรรดิฉินเพียงหนึ่งเดียว สองร้อยสี่สิบหก ปีก่อนคริสต์ศักราช ปลายสมัยจ้านกัว อิงเจิ้ง พระโอรสของฉินจวงเซียงหวัง ขึ้นครองราชบัลลังก์รัฐฉินต่อจากพระบิดา คนทั่วไปมักขนานนามพระองค์ว่า ฉินหวังเจิ้ง อันหมายถึง อ๋องแห่งรัฐฉินนามว่าเจิ้ง ขณะนั้นพระองค์มีพระชนมพรรษาเพียง สิบสาม พรรษา หลี่ปู้เหวย อัครมหาเสนาบดีแห่งรัฐฉินจึงเป็นผู้สำเร็จราชการแทน อำนาจในราชสำนักทั้งหมดจึงตกอยู่ในมือของหลี่ปู้เหวยและไทเฮาเจ้าจี พระมารดาของฉินหวังเจิ้งเอง จนกระทั่ง สองร้อยสามสิบแปด ปีก่อนคริสต์ศักราช เมื่อทรงเจริญวัย ฉินหวังเจิ้งจึงเริ่มบริหารราชการแผ่นดินด้วยพระองค์เอง อย่างไรก็ตามครับ ฉินหวังเจิ้งได้แสดงความอำมหิตและความเฉียบขาดด้วยพระราชกิจแรก คือการกำจัดบุรุษสองนายผู้มีความสัมพันธ์อันใกล้ชิดกับไทเฮาเจ้าจีอย่างไม่รีรอ คนแรกก็คือเล่าอ่าย ชู้รักของไทเฮาเจ้าจี ซึ่งภายหลังเนี่ยก่อกบฏขึ้น แต่ว่าไม่สำเร็จ สุดท้ายจึงถูกประหารด้วยวิธีห้ามาแยกร่าง ผู้ที่เกี่ยวข้องกับการก่อกบฏครั้งนี้ก็ถูกลงโทษอย่างโหดเหี้ยมเช่นกัน ไม่เว้นแม้แต่ไทเฮาเจ้าจีก็ถูกกักบริเวณอยู่แต่ในตำหนัก ส่วนคนที่สองก็คือหลี่ปู้เหวย ซึ่งถูกปลดจากตำแหน่งอัครมหาเสนาบดีและถูกเนรเทศโดยอ้างความผิดฐานพัวพันกับการกบฏของเล่าอ่าย และพัวพันกับเรื่องชู้สาวของเจ้าจีและเล่าอ่าย สุดท้ายหลี่ปู้เหวยก็กินยาพิษฆ่าตัวตาย จุดจบของเล่าอ่ายและหลี่ปู้เหวยนะครับก็เป็นหลักฐานที่แสดงให้เห็นถึงนิสัยด้านมืดอันโหดเหี้ยมของพระองค์ แต่ว่าในอีกมุมมองหนึ่งเนี่ยก็มีนักประวัติศาสตร์จีนนะครับวิเคราะห์ไว้ว่าฉินหวังเจิ้งเป็นนักการเมืองที่มีความเป็นผู้นำสูงเพราะการเมืองเป็นเรื่องเกี่ยวกับอำนาจการยึดอำนาจคืนจากหลี่ปู้เหวยหรือหาวิธีล้มล้างฐานอำนาจเก่าของขุนนางยุคก่อนเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจสูงสุดในการปกครองแผ่นดินนั้นถือเป็นภารกิจที่จำเป็นและเร่งด่วนที่สุด ในฐานะผู้ปกครองรัฐฉินนะครับฉินหวังเจิ้งนอกจากจะทรงเพียบพร้อมด้วยพระปรีชาสามารถด้านการเมืองการปกครองแล้วพระองค์ยังทรงชุบเลี้ยงขุนนางผู้มีแนวคิดกว้างไกลมากมายเป็นที่ปรึกษา เช่นเว่ยเหลียวและหลี่ซือ สร้างความพร้อมให้แก่รัฐฉินด้วยกำลังทหารที่แข็งแกร่งและเศรษฐกิจที่เจริญรุ่งโรจน์ จางเฟินเถียน นักประวัติศาสตร์จีนได้วิเคราะห์แนวทางการปกครองของฉินหวังเจิ้งในหนังสือชีวประวัติจิ๋นซีฮ่องเต้ไว้ว่า นโยบายหลายด้านที่ฉินหวังเจิ้งทรงใช้ในการปกครองประเทศนั้นล้วนกำหนดตามหลักแนวคิดก้าวหน้าและสอดคล้องกับสภาพสังคมจริงในขณะนั้น ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ฉินหวังเจิ้งสามารถสร้างจักรวรรดิฉินอันยิ่งใหญ่ได้สำเร็จ หลังจากที่หลี่ปู้เหวยเสียชีวิตลงนะครับ ฉินหวังเจิ้งก็ได้แต่งตั้งหลี่ซือขึ้นเป็นอัครมหาเสนาบดี พระองค์ทรงรับฟังคำแนะนำจากหลี่ซือและขุนนางมากความสามารถหลายท่านในราชสำนัก ส่วนระหว่างรัฐทั้งหกก็ทรงเดินเกมการเมืองอย่างแยบยลด้วยกลยุทธ์ เมืองไกลผูกมิตร เมืองใกล้รุกตี ยุให้แตกแยก แหย่ให้ระแวง ภายในระยะเวลาเพียงไม่กี่ปี ฉินหวังเจิ้งทยอยบุกโจมตีอีกหกรัฐจนแตกพ่าย และสถาปนาราชวงศ์ฉินขึ้นเมื่อ สองร้อยยี่สิบเอ็ด ปีก่อนคริสต์ศักราช เริ่มการปกครองระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ที่รวมอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลางได้สำเร็จเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์จีน และก่อตั้งจักรวรรดิโดยใช้ชื่อว่าจักรวรรดิฉิน อีกทั้งยังเป็นคนใช้คำว่าฮ่องเต้เป็นคนแรกในประวัติศาสตร์จีนด้วย คนรุ่นหลังจึงเรียกพระองค์ว่าฉินฉือหวงตี้ หรือว่าจิ๋นซีฮ่องเต้ที่คนไทยรู้จักกันครับ อันแปลว่าปฐมจักรพรรดิแห่งจักรวรรดิฉินนั่นเองครับ แต่ก็น่าเสียดายนะครับ เพราะว่านับจากจิ๋นซีฮ่องเต้ผู้สร้างจักรวรรดิฉินอันยิ่งใหญ่ จนกระทั่งถึงจื่ออิงฮ่องเต้หุ่นเชิดลำดับที่สาม ผู้ครองบัลลังก์มังกรได้เพียง สี่สิบเจ็ด วัน จักรวรรดิฉินมีระยะเวลาทั้งสิ้นเพียง สิบห้า ปีเท่านั้น อำนาจของจักรวรรดิฉินที่เคยเกรียงไกรกลับกลายเป็นจักรวรรดิที่สั้นที่สุดในประวัติศาสตร์จีน ซึ่งพอจะสรุปสาเหตุในการล่มสลายของจักรวรรดิฉินได้คร่าวๆดังนี้ครับ หนึ่งเลยก็คือการสร้างศัตรูทางการเมืองมากมายครับ ฉินหวังเจิ้งนะครับตีหกรัฐจนแตกพ่ายเพื่อรวมเข้าเป็นจักรวรรดิฉิน สถานการณ์วุ่นวายบีบคั้นให้พระองค์ใช้มาตรการที่เข้มงวดและโหดเหี้ยมในการปกครองผู้คนหลากหลายเชื้อชาติ พระองค์มิได้ควบคุมเพียงชีวิตราษฎรอย่างเดียว แต่ยังรวมถึงความคิดความอ่านของผู้คนด้วย ทรงสั่งให้ชาวบ้านเผาทำลายตำราต่างๆ ที่ไม่ใช่การบันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับรัฐฉินภายใน สามสิบ วัน ไม่เช่นนั้นจะถูกลงโทษสถานหนัก รวมไปถึงการสังหารบัณฑิตผู้มีความเห็นทางการเมืองไม่ตรงกับพระองค์จำนวนมาก จึงไม่แปลกที่ผู้คนมากมายต่างเฝ้ารอโอกาสก่อกบฏเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลง สองครับ คือมีนโยบายสร้างความยิ่งใหญ่แต่ไม่ใส่ใจความเป็นอยู่ของราษฎร เมื่อสงครามอันยาวนานสิ้นสุดลง สิ่งที่ควรทำอย่างแรกเลยก็คือการฟื้นฟูเกษตรกรรมและพัฒนาเศรษฐกิจเพื่อให้สังคมคืนสู่สภาวะปกติ แต่ว่าจินซีฮ่องเต้กลับไม่ได้ทำเช่นนั้นครับ พระองค์ทรงละเลยปัญหาปากท้องของประชาชน ซึ่งมีความจำเป็นต้องดูแลเป็นอันดับแรก กลับมีพระบัญชาให้สร้างสถาปัตยกรรมอันโอ่อ่าเพื่อประดับพระเกียรติ เช่น กำแพงเมืองจีน พระราชวังเออผังกง หรือว่าสุสานอันยิ่งใหญ่ ทำให้สูญเสียทรัพย์สินและแรงงานจำนวนมาก สาม ครับ คือราษฎรรวมตัวกันต่อต้าน การปกครองที่โหดเหี้ยมทารุณ เป็นเหตุให้ประชาชนต่างไม่พอใจ เหตุการณ์สำคัญเหตุการณ์หนึ่งที่ส่งผลให้ราชวงศ์ฉินเริ่มสั่นคลอน เกิดขึ้นในช่วง สองร้อยเก้า ปีก่อนคริสต์ศักราช เฉินเซิ่ง อูกวาง และชาวบ้านอีก เก้าร้อย ชีวิต ซึ่งเป็นชาวนาที่ถูกเกณฑ์แรงงาน กำลังเร่งเดินทางไปยังที่หมาย แต่ว่าเกิดเหตุล่าช้าระหว่างทาง ทำให้ไปถึงที่หมายไม่ทันการ ตามกฎหมายราชวงศ์ฉิน นี่เป็นความผิดที่ต้องโทษประหาร เมื่อความตายอยู่ตรงหน้า ความกลัวจึงแปรเปลี่ยนเป็นความกล้า ผลักดันให้เหล่าชาวบ้านลุกฮือขึ้นก่อกบฏ ด้วยการสังหารนายทหารผู้คุมทิ้ง แล้วจัดตั้งกองกำลังชาวนาขึ้น ณ หมู่บ้านต้าเจ๋อ เพื่อต่อสู้กับกองทัพราชสำนักฉิน แม้ว่าความพยายามต่อสู้ของเหล่าชาวนาในครั้งนี้จะประสบความล้มเหลว แต่เหตุการณ์ดังกล่าวก็ได้รับการบันทึกไว้เป็นเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์ ชื่อว่ากบฏชาวนาในหมู่บ้านต้าเจ๋อ ส่งผลให้เกิดกบฏชาวนาขึ้นทุกหัวระแหง กลายเป็นกระแสการโค่นล้มราชวงศ์ฉินกระจายไปตามพื้นที่ต่างๆ สองร้อยสิบ ปีก่อนคริสต์ศักราชครับ จินซีฮ่องเต้สวรรคตด้วยพระอาการประชวร ขณะเสด็จประพาสนอกเมือง รวมพระชนมพรรษา ห้าสิบ พรรษา หลังจากนั้นเพียง สาม ปี จักรวรรดิฉินที่เคยยิ่งใหญ่ก็พบกับจุดจบอย่างรวดเร็ว ด้วยการพ่ายแพ้ต่อกองทัพของหลิวปัง ฮ่องเต้พระองค์แรกแห่งราชวงศ์ฮั่น อย่างไรก็ตามครับ จักรวรรดิฉินนับเป็นช่วงเวลาสำคัญทางประวัติศาสตร์ กล่าวได้ว่าฉินหวังเจิ้งหรือว่าจินซีฮ่องเต้ คือผู้ปิดฉากความแตกแยกอันยาวนานกว่า ห้าร้อย ปีของสมัยชุนชิวจ้านกั๋ว และได้สร้างเอกภาพมากมายให้แก่สังคมจีน ทางด้านกฎหมาย การคมนาคมขนส่ง ตัวอักษรจีน เงินตรา รวมทั้งมาตราชั่งตวงวัด คุณูปการและความผิดพลาดของจินซีฮ่องเต้จึงเป็นบทเรียนสำคัญที่ควรค่าแก่การศึกษาสำหรับคนรุ่นหลังสืบไปครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวคร่าวๆของจักรวรรดิฉิน ขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับที่รับฟังจนจบ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับใครที่อยากอ่านเรื่องราวของจักรวรรดิฉินในรูปแบบของตัวอักษรก็สามารถอ่านฟรีได้ที่เว็บไซต์ Arsom Siam-จีนวิทยาครับ นอกจากนี้นะครับ ท่านผู้ฟังยังสามารถติดตามความรู้ด้านจีนวิทยาในรูปแบบอื่นได้ที่แฟนเพจ เว็บไซต์ YouTube TikTok Instagram Arsom Siam-จีนวิทยาครับ สำหรับวันนี้นะครับต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไป สวัสดีครับ
別以為叫始祖，萬歲千歲都會依你意願來營造。